ผัวฝรั่งโกรธมากที่เมียตามใช้หนี้ให้พ่อแม่ไม่มีที่สิ้นสุด ก็เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งที่เอ่อแต่งงานกับฝรั่งมา ก็มีลูกกับฝรั่งก็ในขณะที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย ฝรั่งคนนี้เขาก็เขาก็ดีมากเลยนะคะทุกคนเขาดีมากเลยเขาก็ช่วยกันประหยัดเพราะว่ามีโครงการที่ว่าจะไปซื้อบ้านที่ประเทศไทยที่อยู่ใกล้ทะเลทะเลนะคะแล้วก็เออเหมือนกับเวลาพักผ่อนเราไม่ต้องไปนอนโรงแรมอะไรประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดวัยเกษียณแล้วก็จะไปอยู่บ้านหลังนั้นโดยที่จะไม่ไปยุ่งกับพ่อแม่เลยนะคะส่วนพ่อแม่ของน้องเขาเนี่ยก็อายุหกสิบกว่าแล้ว ทุกครั้งที่น้องเขาไปประเทศไทย ผัวเนี่ยกับน้องเขาเนี่ยก็จะเอาเงินไปก้อนหนึ่งเพื่อไปสะสมไว้ที่ประเทศไทยเพื่อจะซื้อบ้านซื้อซื้อบ้านในราคาเงินสดนะคะเพราะว่าเป็นฝรั่งเขาจะไปซื้อผ่อนซื้ออะไรเนี่ยก็มันก็ไม่มีเครดิตนะทุกคนเขาก็จะไปซื้อเงินสดเขาก็เอาเงินไปใส่ธนาคารไว้ ส่วนน้องเขาเนี่ย ก็คือไม่ได้บอกผัวไง สามสี่ ครั้งแล้ว ที่ไปประเทศไทยแล้วก็เอาเงินที่ว่าสะสมจะไปซื้อบ้านเนี่ย ไปใช้หนี้ให้พ่อแม่ทุกครั้งที่ไปประเทศไทยพ่อแม่เป็นหนี้ธกสตลอดน้องเขาก็ไปไถ่ตลอดไถ่ตลอดไถ่ตลอดถามว่าน้องเขาก็ถามแม่ทำไมทำไมพ่อกับแม่ชอบเอาที่ไปใส่ธนาคารไว้ทำไมเออเอาเงินมาใช้ทำไมเพราะว่าเงินที่ส่งให้รายเดือนก็มีแล้วที่ไร่ที่นาของเราก็เยอะแยะทำไมแม่ต้องทำอย่างนี้คือแม่เนี่ยไปใช้หนี้ให้น้องอืมน้องก็ไม่ค่อยทำมาหากินประมาณว่าเก่งมาเลเกเรแล้วก็มีครอบครัวมีลูกมีเต้าแม่ก็รับผิดชอบหลานๆคือถามว่าลูกสาวเนี่ยที่มีผัวฝรั่งเนี่ยส่งเงินให้พ่อแม่ใช้ไหมส่งเงินให้ใช้ค่ะแต่ว่าก็แค่พ่อแม่นะคะพ่อแม่ก็ไม่ได้มีเงินไปแจกจ่ายให้กับลูกกับหลานที่ตัวเองรักอืมบางเดี๋ยวก็เอาเงินไปเอาเดี๋ยวก็เอาที่ไปใส่ธกสเอามาใช้หนี้ให้ลูกชายเดี๋ยวก็เอาเงินไปไปใช้นั่นใช้นี่เอาที่ไปใส่ธกสอีกแล้วพอน้องเขาไปถ่ายก็ไปไว้ธนาคารอีกแล้วเอาเงินออกมามาซื้อรถให้ลูกเออลูกจะได้ทำมาหากินแต่ไม่ว่าจะสนับสนุนยังไงน้องก็ไม่ทำมาหากินน้องเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าน้องชายเขาก็ไม่ทำมาหากินแม่ก็ไปซื้อรถกระบะให้แม่ก็ทำนั่นทำนี่ให้อยากจะไปอยู่ในเมืองแม่ก็เออไปเซ้งแผงให้อยากจะขายผักขายคือทำให้ทุกอย่างแต่ก็ไม่เคยสำเร็จเพราะว่าใจเขาไม่ได้อยากไม่ได้อยากทำไงจริงๆแล้วพี่จะบอกให้นะอ่ะขอแทรกนิดนึงการที่เราให้อะไรกับใครที่เขาไม่ได้เหนื่อยมาแล้วอยากแล้วได้มาเนี่ยเขาไม่เห็นค่าเนาะอืมถ้าเขาบอกว่าอยากได้แผงผักแม่รีบไปเซ้งให้เลยถามว่าเขารู้ค่าไหมว่าฝ่าจะได้มามันลำบากแค่ไหนเขาไม่รู้น้องบอกอยากได้รถกระบะเพื่อไปรับผลไม้มาขายเออแม่ซื้อให้ทันทีแต่ซื้อทันทีนะแม่เนี่ยไปเอาเงินธกสมาแล้วคนที่ใช้หนี้ธกสก็คือลูกสาวเพราะว่าลูกสาวนี่ไม่อยากให้แม่ลำบากแล้วไอ้ลูกสาวเนี่ยก็เอาเงินของผัวเนี่ยแหละที่ผัวจะสะสมซื้อบ้านเนี่ยไปถ่ายให้แม่โดยไม่บอกผัว ผ่านไปแบบนี้ สามสี่ ครั้ง ผัวก็เลย เอ่อ เริ่มดูบ้านแล้ว ผัวเริ่มดูบ้านว่า เออ นี่นะ ฉันสะสมเงินได้เยอะพอสมควรแล้ว เริ่ม เริ่มดูบ้าน ตกเย็นเลิกงานมาก็เริ่มมีความสุขกับการดูบ้านในประเทศไทยตามชายทะเลว่า เออ ฉันจะเอาบ้านหลังนี้เนาะ เออ หลังนี้สวยไหม ราคานี้ เออ ยังไง อย่างงั้น อย่างงี้ เริ่มดู เมียเห็นก็สงสารผัว ทั้งสงสารและทั้งกลัว กลัวความผิด เพราะเราเนี่ยเอาเงินเขาอะไปใช้หนี้ให้แม่หมดเลย ไม่ได้มีเงินในธนาคารเลย มีเหลือในธนาคารไม่กี่หมื่นเอง ฉะนั้นถ้าผัวตกลงว่า อุ๊ย เงินพอแล้ว ผัวตกลงซื้อ บ้านเมื่อไหร่ ความซวยจะบังเกิดกับเมียฝรั่งคนนี้ทันที น้องเขาก็ด้วยความสงสาร นั่นก็แม่ฉัน นี่ก็ผัวฉัน คือเป็นคนกลาง แต่เราอะทำผิดที่เราอะเอาเงินผัวไปไถ่ไอ้ที่ให้แม่ โดยที่แม่เนี่ยไปปรนเปรอน้อง ถามว่า เอ่อ น้องเขาไม่ได้ทำงานเหรอ ไม่ได้ทำงาน น้องเขาเลี้ยงดูลูก เขาไปทำงานนิดๆหน่อยๆ ไปทำงานพุทเอ่อ ทำความสะอาดล้างส้วมนิดๆหน่อยๆ หลังจากลูกไปโรงเรียน ก็ได้วันหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรประมาณนี้ ก็เงินที่ได้นั้นน่ะ ก็คือส่งให้แม่ไง ส่งให้แม่กินแม่ใช้ เพราะผัวก็มีภาระเยอะอยู่แล้ว เราจะไปเกาะฝรั่งทุกอย่างเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม เราจะไปโยนภาระว่า อุ๊ย ฉันเป็นเมียฝรั่ง เธอต้องส่งให้พ่อให้แม่ฉันกินเท่านั้นเท่านี้ ฝรั่งบางคนเขาจะบอกเลยนะ แม่เธอมี มีเธอเป็นลูกคนเดียวเหรอ ทำไมเธอจะต้องส่งคนเดียว ทำไมไม่หารกันระหว่างเธอกับน้องชายเธอเนี่ย ฝรั่งเขาก็คิดแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเขา เราจะไปโยนภาระพ่อแม่เราให้กับ เอ่อ ฝรั่งโดยตรงเลยเนี่ย มันก็ไม่ถูก บางครั้งเราอะต้องรับผิดชอบหน้าที่ของเรา ภาระของเรานะคะ ฉะนั้นถ้าเขามีภาระต้องผ่อนรถ ต้อง เอ่อ ผ่อนประกันอะไรของเขา มันก็ภาระของเขา เขาก็ยังไม่บังคับเราเลยว่า เธอต้องมาช่วยฉันผ่อนประกันนะ เธอต้องมาช่วยฉันผ่อนรถนะ เธอต้องมาช่วยฉันผ่อนบัตรเครดิตนะ เขาก็ยังไม่บังคับเราเลย แต่เราอะจะไปบังคับเขา เธอต้องช่วยพ่อแม่ฉันนะ เธอต้องส่งพ่อแม่ฉันนะ แม่ฉันเป็นหนี้ เธอต้องใช้หนี้ให้พ่อแม่ฉันนะ มันก็ไม่ถูกต้อง อืม มันก็ไม่ถูกต้อง อันนี้น้องเขาก็ส่งเสียให้พ่อแม่กินใช้พอสมควร แต่ก็ไม่พอที่จะให้พ่อแม่ไปปรนเปรอน้องกับหลาน ได้ เพราะว่าน้องก็ไม่ได้ทำมาหากินเป็นเรื่องเป็นราวแหละ เออ ก็เงาะๆแงะๆไป เพราะสิ่งที่ได้มามันไม่ได้มีค่าสำหรับเขา เพราะว่าเขาไม่ได้ เขาไม่ได้หามาด้วยความลำบากไง อยากได้รถก็ได้รถ อยากได้แผงผักก็ได้ อยากจะลงทุนทำนั่นทำนี่ บอกแม่ว่าอยากได้เงินลงทุนสักสองแสน แม่ก็เอาที่ไปเข้าจำนอง เอาเงินมาให้ ถามว่าลูกลำบากไหม ไม่ได้ลำบากอะไรเลย แค่เอ่ยปากก็ได้แล้ว ฉะนั้นการลงทุนอะไรแล้วแต่ ถ้ามันเจ๊ง สำหรับเขา เขาไม่ได้รู้สึกอะไรนักหนา เพราะว่ามันไม่ใช่เงินเขา แล้วเขาก็ไม่ได้ได้มาอย่างมากมาย ไม่ได้ไม่ได้มาอย่างลำบาก ถ้าเกิดว่า ถ้าเขาอยากลงทุนปุ๊บ เขาต้องเก็บเงิน ห้า ปี สิบ ปี กว่าเขาจะได้เงินก้อนนี้มาลงทุน นั่นแหละเขาจะรู้ค่า แต่การที่กระทำที่แม่ทำให้เขาเนี่ย เขาไม่ได้รู้ค่าเงินอันนี้ ฉะนั้นเขาก็ไม่รู้ไง ก็คือเจ๊งก็เจ๊ง ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่คนที่แบกภาระก็คือเมียฝรั่ง น้องก็เลยตัดสินใจบอกผัวอะ เริ่มบอกผัว เธอ ฉันมีเรื่องจะสารภาพกับเธอ ทำไม เอ่อ เงินในบัญชีธนาคารเนี่ย ที่เธอให้ฉันไปอะนะ มันไม่ได้มีเหลืออย่างที่เธอบวกไว้ว่ามีเงินเท่านี้เท่านี้ คือฉันน่ะเอาเงินไปใช้หนี้ให้พ่อแม่ ก็สารภาพน้องเนี่ยคือสารภาพเนี่ยรู้ว่าต้องทะเลาะกัน ก็ทะเลาะกันจริงๆ ทั้งทะเลาะกันทั้งคือฝรั่งนี่โกรธมากๆว่าทำไมต้องโยนภาระอันนี้ให้เขา ต้องโยนภาระที่ว่าพ่อแม่เอาที่ไปจำนองเพื่อซื้อรถกระบะให้น้อง ทำไมเขาต้องเป็นคนใช้หนี้ รถนี่ไม่ใช่ของเขา น้องอยากไปลงทุนค้าขายทำมาหากิน พ่อแม่เอาที่ไปจำนอง ฝรั่งก็ต้องเป็นคนไถ่ เอาเงินของฝรั่งไปไถ่ เขาไม่ได้เป็นคนทำมาหากินตรงนั้น เขาทำงานตรงนี้เขาเก็บเก็บเงินสะสมเพื่อจะไปซื้อบ้านชายทะเลเพื่ออยู่กับครอบครัวเขา อยู่กับลูกเขาอยู่กับเมียเขา แต่พ่อแม่มาเบียดเบียนเขาอย่างเงี้ยเขาเขาโกรธมาก คือฝรั่งก็ไม่พอใจ คือทะเลาะกันเป็นใหญ่เป็นโต ฝรั่งก็เลยถามว่า พ่อแม่เธอทำอย่างเงี้ยมันไม่ถูก แล้วก็ทำไมฉันจะต้องมีหน้าที่ไปใช้หนี้ให้พ่อแม่เธอทุกครั้งที่ฉันไปประเทศไทย คือฝรั่งคนนี้ไม่ไปเหยียบประเทศไทยอีกเลย ไม่ใช่ไม่ไปเหยียบประเทศไทย ไม่ไปเหยียบบ้านแม่แม่เมียอีกเลย เพราะด้วยความโกรธ แล้วก็บอกเมียว่าเธอจะไปบ้านเขาก็ได้ แต่ว่าฉันไม่ไป คือด้วยความด้วยเราเข้าใจฝรั่งนะคะ ฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้ได้เงินมามากมาง่ายๆ ฝรั่งนี่เขาไม่ได้ไปอยู่ๆเขาเดินไปข้างทางเขาไปตักเงินมาเลย ใส่ถังใส่อะไรมากลับบ้านแล้วเสร็จแล้วประเทศไทยอยากได้เท่าไหร่เอาไปเอาไป ไม่ใช่อย่างนั้น อืมเขาก็เหนื่อยเหมือนกัน เขาก็อยากสร้างอนาคตเหมือนกัน ฉะนั้นการอยากสร้างอนาคตของเขาเนี่ย แต่คนไทยอ่ะกลับมองว่าฝรั่งรวย ฉะนั้นใครที่เป็นเมียฝรั่ง แม่ก็จะสร้างหนี้สร้างสิน ไอ้เมียฝรั่งนี่ก็ถามว่าผิดไหมที่ไปใช้หนี้ให้พ่อแม่ เขารักพ่อแม่เขา ไม่อยากให้พ่อแม่ลำบาก ไม่อยากให้พ่อแม่เหนื่อย พ่อแม่ก็หกสิบกว่าแล้ว แต่พ่อแม่ก็ไม่สำนึกไง ก็ไม่สำนึกไง มัวแต่ไปห่วงลูกชายอีกคนนึงที่ว่า อุ้ยยังไม่เป็นโลเป็นพาย ยังไม่ทำมาหากินเป็นเรื่องเป็นราว มีหลานอีก สองสามคน จะทำยังไงต่อไปอนาคตถ้าพ่อแม่ไม่อยู่ แต่พ่อแม่ไม่เคยนึกถึงเราที่เป็นเมียฝรั่งเลยว่าอยู่อย่างไร เมื่อผัวเรารู้เราจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ผัวจะเลิกกับเราไหม ผัวจะไล่เรากลับบ้านไหม แล้วเรามีลูกเนี่ย ผัวเราจะเอาเราไหม หรือว่าถ้าเกิดเลิกกันไปเราจะอยู่ยังไง คือพ่อแม่ไม่ได้นึกถึงตรงนี้ อันนี้พี่บอกให้เลยว่าพ่อแม่หนูเห็นแก่ตัว อืม เห็นแก่ตัว ฝรั่งเขาไม่ผิดนะคะที่เขาโกรธหนู ตอนนี้ก็คือน้องเขาบอกพี่ตอนนี้หนูลำบากมากเลย คือจากที่เมื่อก่อนเนี่ยไปประเทศไทยด้วยกันนะหนูจะเป็นคนถือเงินทุกอย่าง ตอนนี้เขาไม่ให้ถือเลย เขาไม่ให้ถือเลย จะกินจะใช้กับลูกเนี่ยเขาให้ใช้เป็นรายวัน เขาให้เป็นรายวัน อย่างจะไปหาพ่อหาแม่เนี่ย เอ่อ ที่ประเทศไทยเนี่ยเวลาไปด้วยกันเนี่ยเขาก็จะบินไปที่อื่นก่อน แล้วก็ให้หนูไปหาพ่อหาแม่หนูก็ไปได้อาทิตย์เดียว จากที่เคยไปอยู่กับพ่อแม่ตลอดก็อยู่ด้วยไม่ได้ แล้วคือฝรั่งเขาไม่ไปหาแล้ว คือเขาตัดเลย ถามว่า เออฝรั่งใจดำไหม เขาไม่ได้ใจดำหรอก เอาเงินเขาไปขนาดนี้ เขาก็เครียดนะของธรรมดา เขาไม่ใช่ลูกเนาะ ส่วนเมียน่ะก็เป็นลูกของพ่อแม่ไง ก็ตัดพ่อแม่ไม่ได้ ก็ต้องไปหาพ่อแม่ไงทุกคน ฉะนั้นเรื่องอย่างนี้นะมันเกิดขึ้นกับหลายๆครอบครัว ถามว่าพ่อแม่ทำถูกไหม ทำไม่ถูก อ่ะ น้องๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ถ้าใครคิดทำเรื่องแบบนี้โดยไม่บอกผัวนะ คิดให้ดี เพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในครอบครัวของผัวเรา เราคือหนึ่งครอบครัว ส่วนพ่อแม่ก็หนึ่งครอบครัว แล้วถ้าพ่อแม่เราไป support ครอบครัวของน้องของญาติ โดยที่ไม่คิดถึงครอบครัวเราเลยว่าจะพังหรือจะยังไง คือจะเอาเงินเราอย่างเดียว เราต้องมีสติที่จะคิดนะคะลูก เราต้องมีสติที่จะคิด เพราะว่าถ้าผัวทิ้งเราไป ถามว่าแม่เราจะช่วยเราได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ถามว่าญาติพี่น้องที่เอ่อแม่ไปทำหนี้ทำสินแล้วเราตามใช้หนี้จะช่วยเราไหมไม่ช่วยค่ะอืมหนูอาจจะต้องหอบลูกกลับบ้านหรือหนูอาจจะต้องอยู่คนเดียวที่ประเทศนี้แล้วก็เอ่อใช้ชีวิตคนเดียวอย่างลำบากดูแลลูกโดยที่เลิกกับผัวไปเพราะถามว่าอยู่กันหนูมีปัญหากันไหมสองคนผัวเมียมีปัญหากันไหมไม่มีที่มีปัญหาเพราะว่าพ่อแม่ชอบสร้างหนี้เท่านั้นเองนะหนูต้องมีสติตรงนี้ขอโทษแฟนซะแล้วก็ยอมทำตามที่เขาบอก เพราะเขาก็อยากวางอนาคตของเขาเหมือนกันอันนี้เราทำให้เขาไม่ไว้ใจเรานะคะจากที่เคยไว้ใจเรื่องเงินเรื่องทองกับเราเนี่ยเขาหยุดทันทีอันนี้ความผิดของเรานะคะถ้าถามพี่นะความผิดของหนูนะไม่ใช่ความผิดของฝรั่งนะฝรั่งเขาไม่ได้ใจดำพ่อแม่เราไม่ดีนะคะเราอย่าคิดว่าพ่อแม่เป็นพ่อเป็นแม่แล้วเนี่ยเราจะตำหนิพ่อแม่เราไม่ได้บางครั้งเราต้องตำหนิพ่อแม่เราบ้างนะคะต้องดึงสติพ่อแม่บ้างไม่ใช่ว่าเห็นว่าเรามีผัวฝรั่งจะเอาเท่านั้นจะเอาเท่านี้ส่วนเราอ่ะจะรักพ่อแม่เกินไป จนถึงขนาดว่าตามใช้หนี้ทุกครั้งก็ไม่ใช่ทีหลังถ้าเกิดว่าต้องมีความจำเป็นต้องไปไถ่จริงๆก็โอนที่นั้นมาเป็นชื่อหนู ซะให้ฝรั่งเขารับรู้ว่าเหมือนเราซื้อมาอันนี้เขาก็ยังพอรับได้แต่ถ้ากับใช้หนี้ฟรีๆใช้หนี้ฟรีๆแบบนี้เขาก็รับไม่ได้หรอกค่ะ